สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้อยู่ที่อำเภอพิมายนะครับผมกับงานแท้งค์น้ำหอสูง นะครับผมเซตนี้ ตัวหอถังเซตนี้รับแผง4แผงนะครับผมข้างบนนี้ อันนี้ตัวโครงรองรับแผง โซล่าเซลล์4แผงนะครับเป็นโครงค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวถังก็จะเป็นถังขนาด 3,000 ลิตรนะครับ ถัง 3,000 ลิตร ใส่นู่นนะครับ ตัวถังก็อยู่นู่นนะครับ ตัวนี้งานทีมงานเชื่อมโครง น่าจะเสร็จแล้วครับเหลือจะงานเก็บสีนะครับผมสีเคลือบ กัลวาไนซ์ให้ลูกค้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ งาน นะครับ โครงสร้างเป็นเหล็กแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ เราโครงสร้างแข็งแรงเลยนะครับ งานเน้นมาตรฐานงานคุณภาพนะครับตัวนี้ ใช้กันยาวๆเลยนะครับผมเป็นแป๊บน้ำนะครับผมนี้ 20-30 ปีใช้ได้เลยนะครับ ตัวเหล็กถักโครงสร้างนะครับ ตัวนี้เส้นนี้ นะครับแข็งแรงทนทาน นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้งานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ขอบคุณครับ